ดีค่ะ ก็ได้เพลิดเพลินกับคอลเลกชันต่างๆมากมายของ
เออแต่แต่ละพันคือแซ่บมาก
แซ่บมากเลยเมื่อกี้ยังอยากได้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นที่ตัวเองเป็นแบบนะ แต่รู้สึกว่าอยากได้เมื่อกี้บอกแล้วอยากได้สีเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมาก
เออเป็นยังไงบ้างอ่ะอย่างรุ่นเราเป็นยังไงรุ่นแบบ
รุ่นเราก็คือใช้ได้ทุกโอกาส เช่นเราจะไปวัดไปเอากับเพื่อนไป ทำงานก็ได้ คือเราใช้ได้ได้หมดเลยอะค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ครอบคลุม
เรียกว่าใบเดียวครบ
มีหลายใบก็ดีเพราะราคาไม่แพงนะคะ ก็ต้องซื้อหลายๆใบหลายๆสี
สาวๆมาช้อปปิ้ง
แต่แล้วใครใครสนใจ
คือก็สำหรับสาวๆนะคะที่ชอบชื่นชอบแบบความทันสมัยนะคะ แล้วก็จริงเขาจะอัปเดตแฟชั่นตลอดเวลาก็แวะมาดูได้นะคะ
อืม
อย่างเมื่อกี้แฟชั่นโชว์เป็นไงบ้างคะพี่อ้ำแบบว่า
ข้างในสวยมากเลยเมื่อกี้ก็อยากได้กระเป๋ากระเป๋าสักสองใบที่ไม่ใช่รุ่นตัวเองบอกไปละ
เล็งไว้แล้ว
เรียงละ
อย่างเมื่อกี้ได้เจอพี่เจนนี่ด้วยเป็นไงบ้างแบบว่า
เจนนี่เหรอ
หลายคนแซว
เจน ค่ะ
งานไม่ใหญ่แม่ต้องมีชุดเขาเป็นไง
อ๋อค่ะ
ได้แบบพูดคุยอะไรกันบ้างไหมคะเมื่อกี้ทักทายกัน
ก็ทักทายว่าเขาผอมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออพี่อ้ำอยากผอมกว่านี้อีกเหรอคะ
ไปสิงคโปร์น้ำหนักขึ้นสามโล แล้วเอาลดวันเดียวสองโลเหลือนี่เหลือโลโลกว่า
เห็นพี่อ้ำขึ้นแล้วลงใน story หลายคนตกใจว่าก็เห็นพี่อ้ำสวยอยู่แล้วทำไมพี่อ้ำถึงคิดว่าน้ำหนักตัวเองขึ้นขนาด
อ้ำกิน คืออ้ำไปนู่นอ้ำไม่ถ่ายใช่ป่ะหลายวันหกวันแล้วก่อนว่าไปอาทิตย์เกือบเจ็ดวัน
เออ
แล้วโอ้ก็เดินเดินไปแล้วปวดท้องไปอย่างเงี้ยกลับมาแล้วก็น้ำหนักขึ้นสามโลคือมันขึ้นสามโลจากที่นู่นใช่ไหมแต่มันขึ้นก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว หกโล
เออ
ก็คือต้องสามโลกว่าแต่ลดวันนั้นก็เลยแบบว่า อยู่แต่ในห้องน้ำลดไปสองโล
น้ำน้ำหนักที่เราเครียดไหม
แล้วทริปนั้นได้ enjoy กับเรื่องการกินไหมครับพี่อ้ำ
enjoy มากชอบมากกินอาหารทุกอย่างกินแบบว่าชานมไข่มุกที่นู่นแบบเยอะมากๆอ่ะ
อ๋อ
เออ
ไปเลยภายในสามวัน
เรียกว่าสาม
แต่
สี่วัน
แต่ก็ยังสนุกอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นพี่อ้ำควบคุมในการกินมากอะไรอย่างงี้
สามโลที่เครียดเลย
สนุกค่ะ แล้วก็กินเยอะมากจริงๆ
แต่เราก็เดินเยอะอยู่นะ
เป็นเป็นที่ปลดปล่อยไหมคะพี่อ้ำแบบว่าเที่ยวจัดเต็มกินจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลดปล่อยมากแบบไม่รู้ตัวเลยว่าวัน ต่อไปเตรียมเสื้อผ้าไปชุดนึงใส่ไม่ได้อ่ะเพิ่งมารู้ว่าเฮ้ย
แต่ไม่ได้เลย
เออ
อ้วนขึ้นค่ะ
แต่เราก็เดินเยอะอยู่นะเราเดินทั้งออชาร์ดเลยนะ
เดินเยอะเดินจนขาแบบ เจ็บไปหมดเลยอ่ะ
เออ ครั้งนี้เป็นไงไปดูงานหรือว่าพา
ไปดูแข่งเกมอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมคะ
ไปดูแข่งเกมนะกับเพื่อนๆไว้คือนานแล้ว จริงๆก็คือยังไม่อยากออกนอกประเทศไงแต่ก็
เออ
เฮ้ยเราเตรียมมาปีนึงแล้วที่เราอยากไปดูแข่งด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยากไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดสินใจไป
ก็ได้
มันเป็นทีมในดวงใจหรือไงคะ
มีเชียร์คนไทยค่ะ
อ่ะได้ไปเชียร์น้องๆด้วยในทีมไทย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีน้องๆตกรอบก่อนอ้ำ
เขาทำเต็มที่แล้ว
โอ้ยแต่ที่เขาเก่งมากๆเลยนะแต่คนเรามันก็ ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ก็กะว่าถ้าไม่ไกลมากก็จะตามไปอีก
เออ
แต่พี่อ้ำก็ดูจริงจังไปถึงขอบสนามแบบ
จริงจังค่ะเพื่อนๆจริงจังกันค่ะ
อันนี้เป็นแผนที่วางไว้ตั้งนานแล้วเหรอครับ
เออ
เป็นปีปีหนึ่งแล้วค่ะ
พี่อ้ำ อ๋ออันนี้เป็นทีมเกมของเราเหรอครับก็เลยไปยกกันไปทั้งแก๊งเลย
ไม่เพื่อนๆอ้ำมาที่ไปก็คือเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่อ้ำก็คือเล่นเกมนี้หนักไหมติดหนักเลยไหม
ก็ค่อนข้างติดคือเล่นบ่อยแต่ไม่เก่งอ่ะคือทำไงก็ไม่เก่ง
เออมีเติมมั้ยมีเติมมั้ยเงินเติม
เกมนี้มันไม่ค่อยใช้เงินเยอะเหมือนเกมที่อ้ำเคยเล่นอันนู้นอันนี้ไม่
เออ
เออ
อันนี้ไม่ได้ใช้เงินอะไร
เออเออ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเติม
เรามีวิธีไงถ้ามันต้องเติมเราจะมี limit ของเรา
ก็จ่ายแค่นิดๆหน่อยๆพันกว่าพันกว่าอะไรเงี้ย
นิดๆหน่อยๆสำหรับ อ๋อพันกว่า
ไม่ไม่ได้ใช้เงินเยอะเกมนี้โอเคมากค่ะ
เออ
ได้ไปฉลองฮาโลวีนด้วยใช่ไหมครับถูกเพื่อนหลอก
โอ้ย
ตกใจเลย
โอ้ย
อ่ะ
คือสะบักสะบอมมากทริปนี้
เออแต่ก็สนุก enjoy กับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะเพื่อน
อืม
อ่ะอย่างอย่าง
หลอกไปเล่นเครื่องเล่น อีกวันหนึ่งไปสองวัน
อ่ะอย่างไรคนก็
แต่ตอนนี้ก็ดีใจแล้วใช่ไหมครับน้ำหนักก็ลงแล้วตามตามที่พี่อ้ำบอก
ตอนนี้เหรอเหลืออีกโลนึงค่ะเพราะอ้ำมีถ่ายงานสำคัญมากๆวันที่สามสิบนี้
อืม อ๋อก็เลยจะต้อง
อ้ำมากุ้มใจมากเลยอ้ำหิวข้าว แต่อ้ำก็ต้องกิน
วิ วิธีการลดยังไงบ้างลดน้ำหนักยังไง
กินปลาสองชิ้น กินโปรตีนสองมื้อกินอาหารได้มื้อเดียวไม่กินปลาก็กินไก่แต่คือ
มันอิ่มเหรอครับ
มัน
มันมันหิวใช่ไหมพี่
มันไม่อิ่มไง
อ้าว
เออทำยังไงอ่ะ
ก็กินข้าวเข้าไปไม่เป็นไรคือคนเราต้องกินเอาว่าทำอะไรให้มันพอเพียงอ่ะไม่ต้องไปลดเลยแบบมากอย่างเงี้ยค่ะเอา
เออ
อ่ะ
ให้มันพอเพียงอ่ะ
อ่ะแต่ถ้าเลขมันไม่
บางทีเอาก็เหลือโปรตีนวันละมื้อข้าวสองมื้อ
อ่ะแต่ถ้าเลขมันไม่ลงอ่ะ
ตัดต้องตัดจริงคือของหวาน
อ่า
อ้ำวันนี้อ้ำไม่ไม่ตัดของหวานตัดน้ำหวาน
อ่า
เออ
เออ
ช่วยได้ค่ะตัดน้ำหวานเนี่ยอ้ำลงลงเร็ว
อ่า
เออ
ครับ
อ่ะ
เทรนเนอร์คุมเข้มขนาดไหนคะพี่อ้ำ
โอ้เทรนเนอร์ร้องจากเลยเห็นน้ำหนักขึ้น
<laughs> เขาว่าไงเขาบ่นไหม
เทรนเนอร์ไปเทรนเนอร์ผอมมากค่ะ
แต่แต่ก็ไปด้วยกันนี่คะพี่อ้ำเทรนเนอร์
ใช่เขาก็ดึงอาหารออกเราก็ดึงอาหารเข้า
เออ
คือที่เล่นมาเนี่ยเปล่าประโยชน์แล้วต้องเริ่มใหม่
ครับ
อย่างไรคนว่าทริปนี้ที่แบบว่าเราปลูกผมแก่แบบดูแบบเด็กใสรู้สึกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมแก่ถ้าเห็นอ้ำถักผมเปียคืออ้ำไม่สระผมมาหลายวัน
<laughs> อันนี้เคล็ดลับของพี่อ้ำ
ง่ายๆเลยถ้าปล่อยผมคือหูผมฉันหอมฉันจะ
อ่
ผมสวยผม
คนจะ
า
สวย
ดมอะไรเงี้ยแต่ถ้าถักผมเปียคือไม่ได้สระผมมาสามวัน
อะอย่างไรคนว่าทรงนี้ทำเราหน้าเด็ก
คือคิดอะไรไม่ออกถักผมเปียแต่คิดออกไหมไม่ออกก็ถักผมเปีย คืออะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงที่หลายคนชมว่าหน้าเด็กตลอด
ก็ไม่ขนาดนั้นมีวันบางวันแก่บ้าง บางวันนอนน้อยก็แก่แก่อยู่ค่ะไม่ได้ไม่ได้เด็กหรอกค่ะ
ครับพี่อ้ำขอถามอีกเรื่องหนึ่งได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดครั้งแรก
อ่าครั้งแรกเป็นไงครับเอ็ม
พี่ใครนะคะ
วีพี่เบิร์ด
กับพี่เบิร์ด
อ๋อพี่เบิร์ด
เออวันนี้ด้วย
วันนี้วันนี้ตอนแรกวันนี้วันแรก
วันนี้ด้วย
กี่โมงแล้วคะ
หกโมงเย็น
หกโมงปล่อยครับแต่ว่าเหลืออีกสี่สิบนาที
อะไรที่
เป็นไงบ้าง
อ้ำ
ตัดสินใจ
ครับพี่อ้ำ
ก็ยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวก็อยากเห็น
เออเป็นยังไงบ้าง
ทำไมอะไรที่ตัดสินใจเรา
อ้ำดีใจมากคือจริงเวลาอ้ำทำงาน
ครั้งแรก
แล้วอ้ำก็เลยบอกว่านี่อ้ำต้องหยุดงานแล้วล่ะเพื่อพี่เบิร์ดอ้ำอยากเจอแบบเคยเจอพี่เบิร์ดเคยพูดคุยแล้วแต่ไม่เคยร่วมงานพี่เบิร์ดเลยก็ถามว่า สักทีเหมือนพี่เบิร์ดเคยตอบมานาน
เห็นค่ากันหลายครั้งแล้ว
มากๆเป็นสิบกว่าปีแล้วอะเราไม่ว่างแล้วครั้งนี้คือเอาแหละ
เออ
ได้เวลาแล้ว
อยากเจอพี่เบิร์ดมากต้องลางาน
อ่าเป็นยังไงบ้างพอได้ออกมาเจอ
เออ
ตื่นแต่เช้าเตรียมพร้อมเลยไปเจอพี่เบิร์ด
เออ
เออ
แล้วก็ คุยกับพี่เบิร์ด เหมือน
เดี๋ยวมาเมื่อกี้คุยกับ
เลยอยากรู้ว่าซุปเปอร์สตาร์เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง
เออ
เขาชีวิตประจำวันทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อเราได้รู้มาเราก็โอ้โหพี่
กรีดเลยป่ะคะ
เขาบอกเขาบอกไงบ้างเขาบอกไงบ้าง
เราก็ไม่สามารถพูดได้แต่เขาบอกพี่เบิร์ดบอกเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถพูดได้แต่สิ่งเป็นสิ่งที่เราอุ้ย
เออ จริง
อยากทำตาม
จริงๆคนอย่างอั้มพัชราภาเก่งไหมคะเจ้าพี่เบิร์ด
เอาเคยเจอพี่เบิร์ดมาก่อนนะนี่นะพี่เบิร์ดน่ารัก
ไม่เอาเก่งไม่ได้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเต็มเต็ม
ไม่เกรงค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าชื่นชอบพี่เบิร์ดมานานมากแล้วฟังเพลงอันนั้นไม่นับเพราะทุกคนรุ่นเราเนี่ย
<laughs>
ชอบพี่เบิร์ดแต่
เออ
ตอนนั้นเป็นเด็กยี่สิบกว่าปีที่แล้วพี่เบิร์ดเป็นคนเดียวที่เป็นซุปเปอร์สตาร์และทักอ้ำคนอื่นจะไม่ทัก
อ่าใช่
เออ
อืม
พอทักแล้วก็พูดคุยได้เราเลยจำได้ว่าพูดพี่เบิร์ดเรายังเป็นเด็กแบบหน้าใหม่มากๆเลยอ่ะพี่เบิร์ดทักเราชมเราตอนนั้นเราก็รู้สึก อุ้ยพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้ก็
เขาต้อนรับเราแบบอบอุ่นไหมครับพี่อ้ำในการไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย
อบอุ่นมากค่ะพี่เบิร์ดน่ารักมาก
เออแต่พี่อ้ำก็ไม่ได้ถ่าย
แต่วันนี้ก็คือซุปตากับซุปตามาเจอกัน เราตื่นเต้นมากแค่ไหนคือแบบ
ซุปตาซุปหน่อไม้ก่อนแล้วกัน
พี่อ้ำก็ไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี มานานแล้วเหมือนกันเนาะแบบไม่ได้เล่นมานาน
ใช่จริงๆอ้ำไม่ได้รับ
ไม่เคยได้รับเลยเหรอครับ
อะไร ไม่ค่อยค่ะ
โอ้ อืม
ขึ้นเวทีไหมต้องขึ้นเวทีด้วยไหม เวทีคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
เออหลาย หลายคน
ตายใครจะเอาอ้ำไปขึ้นล่ะ
เอาแต่หลายหลายคนลุ้นนะว่าอยากให้เรามาขึ้นเวที
อ้ำร้องเพลงไม่เป็น
พี่เบิร์ดมีชวนไหมคะ
ไม่ไม่ชัวร์หรอกใครใครก็รู้ว่าอ้ำร้องเพลงไม่เป็น ไม่พอไม่พอค่ะร้องเพลงเป็นไม่พอ
ครับ
แต่ถ้าขึ้นไปสวยๆเอามา
เออ
คืออ้ำไม่อยากมีความพยายามต้องไปหัด
เอาพยายาม
เรียน ซ้อมเลยอ้ำก็หัดเรียนร้องเพลงนะแต่เรารู้สึกว่า
เออ เออ
ไม่ใช่ทาง
มันเหนื่อยอ่ะคืออ้ำเป็นคนหายใจไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้วเวลาพูดถ้าทุกคนสังเกต
เออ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 
อ่า
อ้ำพูดจังหวะไม่ดีเพราะอ้ำหายใจไม่ค่อย
ครับ
อ่า
ดี
อ่า
บางทีจะพูดไม่รู้เรื่องไม่ใช่นะคือมันหายใจแบบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ไม่คิดจะเรียนร้องเพลง
อืม นึกว่าหลังๆชอบร้องเพลงเพราะคุณพกเขาก็ชอบแบบว่าสักหนึ่งบทเพลง อืมเรามีมะ เราจะร้องมะ
แล้วไง
อ่ะข้ามเรื่องเลยเว้ยไปละครเลยเว้ย พี่ยุ้ย
พี่อ้ำย้อนถามทริปนี้นิดนึงค่ะเห็นลง
โอ้ย
ไปละครเลยพี่ยุ้ยละครเรื่องอะไรนะ
มีเวลาแบบสวีทอะไรกันบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะอยู่กับเพื่อนตลอดเวลา ก็ไปดูแข่งเกมเขาก็ไปวันหนึ่งอีกวันก็ไม่ตื่นก็ไม่เจอกันไปไปเล่นเครื่องเล่นไม่เจอกันเพราะว่าเขาไปทำงานก็ ไปเล่นเครื่องเล่นตอน ตอนกลางวัน
เห็นมีภาพบน
ไม่เคยมีสวีทเลยค่ะเขาแกล้งอ้ำตอนอ้ำหลับอ้ำก็เลยแกล้งเขาคืนตอนที่เขาหลับ แค่นั้น
แต่ก็ยังได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พี่สัมภาษณ์คนอื่นไหมเขารออีกตั้งสี่ห้าคน
เออ
ไปแล้วนะ
โอเคได้ค่ะ
ไปแล้วนะคะ <laughs>
ได้ขอ ขอบคุณนะคะพี่อ้ำฝากหน่อยสิฝากเพลงกับพี่เบิร์ดหน่อย
ว่าอ้ำตื่นเต้นมากกับเพลงพี่เบิร์ดนะคะฝากทดลองใช้ค่ะ
เออของกองของกอง
ยำยำ ได้อยู่